สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ สั้นๆนะครับคลิปนี้นี่งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วท่านสมาชิกที่มาดูใหม่ก็ไปอยากดูย้อนหลังได้นะครับคลิปสุดท้ายของงวดงวดนี้นะ ของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับผมลงให้โอ้นาน ก่อนให้ออกจะห้าหกวันมั้ง นะครับก็เข้านะครับ เข้านะ งวดนี้เข้า สูตรนี้ ผมอธิบายท่านสมาชิกแล้วว่า สองงวดซ้อนที่ไม่เข้านะครับ ทั้งหมดมันจะมีอันนี้เก้าชุดอันนี้หกชุดนะครับ นะครับ ก็งวด งวดก่อนหน้านู้นก็ไม่เข้างวดก่อนต่อมาก็ไม่เข้างวด เนี่ยเมื่อวันนี้เนี่ยเข้านะครับนี่เนี่ย ฟัง ฟังหกชุดนี่นะครับฟังหกชุดนี่ เนี่ยฟังหกชุดเนี่ยมันจะมีหกชุดก็จะมีเก้าศูนย์เนี่ยที่เข้านะครับเนี่ย เข้าตัวนี้ ส่วนฟัง ฟังเก้าชุดจะมีตัวนี้ที่เข้านี่นี่เนี่ยผมวงกลมไว้แต่แต่นานแล้วอันนี้นะเนี่ยเข้านะครับ หนึ่งสี่ล่าง นะครับเก้าศูนย์บน นะสั้นๆนะครับคลิปนี้ ก็ เห็นท่านสมาชิกเข้ามาดูอยู่สามร้อยกว่าท่านนะไอ สูตรนี้ที่ผมลงไป ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ คือเลขมันเยอะก็จริงแต่ว่ามันตรงถ้าถูกถ้าเข้านะ ก็ งวดก่อนหน้านั้นอ่ะ สองงวดซ้อนมันไม่เข้าผมก็เลยหนักเลยแต่แต่ผมก็ไม่ทิ้งนะครับมันเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับนี่เนี่ยสูตรดั้งเดิมเนี่ยสูตร เอ่อการคำนวณแบบนี้นะครับเนี่ยสูตรดั้งเดิม ก็ใช้งานมาหลายงวดแล้ว นานมากมัน เกือบ เกือบเป็นปีแล้วมั้ง <laughs> เกือบปีหนึ่งแล้วแหละสูตรนี้นะนะที่ผมให้ท่านสมาชิก แต่ว่า ผมจะทำคลิปแบบ คลิปเดียวนะครับผมจะไม่ได้ทำว่าสรุปโน่นนี่ตัดโน่นนี่นะ ครั้งแรกงวดก่อนหน้านี้ก็จะบอกผมบอกว่าจะตัดให้แต่ผมไม่ตัดเพราะว่าเลขมันไม่ชนมันตัดไม่ได้เห็นไหมนี่นี่นี่เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยสองสามสี่เลขไม่ชนมันตัดไม่ได้ไงมันยังอยู่ฉบับเต็มอย่างเนี้ย นะครับเนี่ยถ้าจับแนวตั้งก็อยู่เก้าชุดอย่างนี้ จับแนวแนวขวางอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยก็ได้ได้ประมาณนี้ก็ได้นะครับงวดนี้ได้นะ ได้เก้าศูนย์กับหนึ่งสี่อ่ะโอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จเดี๋ยวผมจะลงให้ดูติดตามไว้นะครับติดตามไว้กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ไปขอบคุณครับที่ติดตามขอให้โชคดี งวดถัดไปนะครับ